การรู้เท่าทันสื่อโฆษณาออนไลน์ ทุกคนเคยเห็นโฆษณาออนไลน์หรือไม่ และเคยซื้อของออนไลน์หรือไม่ เคยซื้อแบบไม่รู้ตัวหรือรู้ตัว วันนี้เราจะมาเรียนรู้การเลือกซื้อของให้ให้โดนหลอก หนึ่ง หนึ่ง โฆษณาเกินจริงอาหาร ลดความอ้วน ลดไขมันส่วนเกิน หรือรักษาโรคได้ครอบจักรวาล สอง ยา ยาสามารถบำบัดโรคป้องกันโรคภัยได้ทุกชนิดหรือหายขาดได้ สาม เครื่องสำอางที่เห็นผลภายในเจ็ดวันหรือหนึ่งนาทีหรือสามวัน ซื้ออย่างไรไม่ให้นกและตรงปก การตั้งสติก่อนซื้อ อย่าหลงเชื่อคำโฆษณา สอง เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีบริษัทจดแจ้งถูกต้องตามกฎหมาย สาม การเก็บหลักฐานการสั่งซื้อสลิป ตรวจสอบสินค้าก่อนนำมาใช้ ห้า ร้องเรียนเมื่อได้รับอันตรายจากการใช้สินค้าที่ไม่ถูกต้อง มีมีรับสื่ออย่างมีสติและมีปัญญา หากพบโฆษณาเกินจริง โทรสายด่วน อย หนึ่งห้าห้าหก สายด่วน กสทช หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ดังนั้นการรับข่าวสารสื่อเราต้องมีสติปัญญาและวิจารณญาณไตร่ตรองใช้ข้อมูลเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์